ธีแก้ปัญหาทุกปัญหาเลยนะคะที่คุณจะตอบแชทปิดการขายได้ เมื่อคุณซื้อโฆษณาแล้วก็มีแชทเข้ามาแล้วนะคะต้องมีหน้าร้านออนไลน์ที่ไว้ support ลูกค้า วันนี้ลูกค้าทักแชทคุณเข้ามาแล้ว คุณปิดการขายครั้งแรกไม่ได้ คุณต้องดึงลูกค้าหรือพาลูกค้าเข้าร้านของคุณ เพื่อคุณจะทำการขายซ้ำๆให้ลูกค้าเขาได้มีการตัดสินใจนะคะและบางคนเจอเราครั้งแรกจากการโฆษณาที่เรานำส่ง Facebook ออกไป เป็นวิดีโอหรือเป็นรายการสินค้าอะไรก็ตามแต่นะคะหลังจากที่ลูกค้าเป้าหมายที่เราซื้อโฆษณานำส่งออกไปแล้วเนี่ยเขาได้เห็นสินค้าเราแล้ว ในครั้งแรกเขายังไม่กล้าที่จะตัดสินใจนะคะยังไม่ได้แบบกล้าที่จะตัดสินใจซื้อหรือโอนเงินให้กับเรา สิ่งที่เราจะต้องทำแล้ว support ลูกค้าต่อจากนั้นคือเราต้องมีหน้าร้านออนไลน์ค่ะต้องสร้าง หน้าร้านออนไลน์ขึ้นมาในแพลตฟอร์มของ Line ค่ะ Line อันแรกเนี่ยคือ Line ส่วนตัวเห็นไหมคะ Line อันแรกเนี่ยคือ Line ส่วนตัวทุกคนมีเบอร์โทรแล้วคุณก็โหลดแอปพลิเคชัน Line คุณก็เชื่อมต่อ Line ส่วนตัว Line อันที่ 2 ตรงกลางนะคะคือ Line กลุ่มหรือว่า Open Chat นั่นเอง Line กลุ่มเนี่ยจะมี 2 แบบด้วยกันนะคะ Line กลุ่มปกติเนี่ยถ้าเราสร้าง Line กลุ่มแบบปกตินะคะที่ไม่ใช่ Open Chat กลุ่มจะรองรับนะคะสมาชิกในนั้นได้แค่ 500 คนเท่านั้น คือจำกัดจำนวนคน และสมาชิกในกลุ่มนะคะเขาที่สามารถที่จะแบบ add นะคะหรือทักเข้าไปหากันได้การสร้างความรำคาญนะคะให้กับสมาชิกกลุ่มอันที่ 3 ค่ะ หน้าร้าน LINE ธุรกิจหรือ LINE Official Account นั่นเองนี่คือ LINE ที่เป็นทางการ 3 อย่างเนี้ยแตกต่างกันอย่างไร แตกต่างกันแน่นอน LINE ส่วนตัวนะคะ เราก็ไว้คุยแชทนะคะ คุยเพื่อน ของเราปกติ แต่ถามว่าเราสามารถเอา LINE กลุ่มและ LINE Official Account มานะคะ Follow หรือว่ามาโชว์หรือว่ามาแจ้งเพื่อนๆนะคะ ที่ใน LINE ส่วนตัวของเราได้ โดยการ Copy Link นะคะ หรือ Copy ร้านของเราเนี่ยมาวางบนหน้าไทม์ไลน์ของเรานั่นเองนะคะ Copy อย่างไรเดี๋ยวโค้ชต่ายจะพาพวกเราจับมือทำไปทีละ step นะคะ เวลาที่ลูกค้าทักถามว่าราคาเท่าไหร่ แทนที่เราต้องพิมพ์ราคาใช่ไหมคะ เราก็ใส่นะคะ rate ราคาไปในภาพนั้นเลย เพราะสินค้าเนี่ยที่โค้ชต่ายนำเสนอออกไปคือมันหนึบใช่ไหมคะ แล้วลูกค้าก็สนใจตัวมันหนึบนะคะ เราซื้อโฆษณาสินค้าตัวไหนเราจะรู้นะคะ ว่าเราซื้อตัวไหนเราก็เตรียมรูปภาพไว้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ rate ราคา แล้วก็ส่งไปให้ลูกค้านะคะ และแน่นอนเราต้องมีข้อความนะคะ ปิดการขายหรือข้อความที่จะดึงลูกค้าเข้าหน้าร้านต่อ ข้อความแบบนี้ สวัสดีค่ะ ติดต่อสอบถามในช่องที่รวดเร็วกว่ากดลิงก์ได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือข้อความที่เราจะ follow ลูกค้าเข้ามาต่อสมมุติในเพจของเราเราซื้อโฆษณาออกไปแล้วเนี่ยเราเนี่ยตอบลูกค้าไม่ทัน ลูกค้าต้องการความเร็วนะคะเขาก็จะอ่านโอเค1นะคะดูสินค้ามากกว่า 1,000 ชนิดคลิกลิงก์นี้นะคะลิงก์แรกก็คือจะเป็นลิงก์ LINE กลุ่มหรือว่า LINE Open Chat นั่นเอง เดี๋ยววิธีการนะคะ Copy ลิงก์อย่างไรนะ เดี๋ยวโค้ชต่ายจะพาพวกเราทำไปพร้อมๆกัน ตอนนี้โค้ชต่ายจะอธิบายให้ฟังนะคะแต่ละลิงก์ก่อนนะคะว่ามันสำคัญอย่างไร คือรายลิงก์กลุ่มเนี่ยคือเราสามารถนะคะจะนำลูกค้าเข้าไปในกลุ่มของเราคือ Open Chat เนี่ยแล้วเราสามารถ broadcast นะคะซ้ำได้ทุกวันโดยไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ถ้าเกิดว่าเรานะคะไป broadcast ที่ Line Official Account นะคะ เราจะต้องเสียรายเดือนนะคะแล้วก็รายเดือนเนี่ยเขาก็จะคิดตามจำนวนข้อความหารกับจำนวน สมาชิกที่เป็นเพื่อนของเราหรือว่า target list นะคะของเราที่อยู่ในไลน์นั้นด้วย ซึ่งมันจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะขายแบบขายฟรีอย่างโค้ชต่ายเนี่ยสินค้ามากกว่าพันรายการแน่นอน ถ้าเกิดว่าเราซื้อโฆษณานะคะหรือว่าเราใช้เงินกับการ broadcast แต่ละเดือนเนี่ยหนักมากนะคะ ถ้าเราเลยใช้วิธีการพาลูกค้าเข้าไลน์กลุ่มนะคะหรือ Line Open Chat นั่นเองนะคะลิงก์ที่2ค่ะลิงก์เพจค่ะแน่นอนค่ะลูกค้าเวลาที่เขาเจอเราครั้งแรกเนี่ยนะคะ เขาทักเข้ามาเขาสนใจสินค้าแต่สิ่งที่เขาจะต้องกลับไปมองดูอีกค่ะหนึ่งหน้าร้านค่ะหน้าร้านของเรามีความน่าเชื่อถือหรือเปล่าลิงก์เพจแปะให้ลูกค้าเพื่อเขาได้กลับไปดูนะคะความน่าเชื่อถือของร้านของแม่ค้าหรือแม้แต่ follow สินค้าตัวอื่นๆได้เพราะว่าหลายคนค่ะตอนนี้คือเราขายออนไลน์เราไม่ได้มีหน้าร้านนะคะแต่ว่าหน้าร้านของเราคือเพจของเรานะคะและลิงก์สุดท้ายนะคะคือลิงก์ LINE ธุรกิจนะคะ ก็คือ Line Official Account ตัวนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันนะคะก็คือเป็นหน้าร้านออนไลน์ที่ทุกคนจะต้องมีเลยเพราะว่าแพลตฟอร์มของพี่มาร์คเนี่ยคือ Facebook เนี่ยเขาได้มีการเปลี่ยนชื่อบริษัทไปแล้วและเรายังไม่รู้นะคะในอนาคตนะว่าพี่มาร์คเนี่ยเขาจะปรับเปลี่ยนแพลตฟอร์มนะคะMeta เนี่ยไปอย่างไรนะคะเพราะเขาเปลี่ยนเป็น Metaverse ใช่ไหมคะ Metaverse ก็คือ โลกเสมือนจริงนะคะแล้วแม่ค้าออนไลน์เนี่ยจะเข้าไปทำการตลาดหรือเข้าไปขายสินค้าในโลกเสมือนจริงได้อย่างไรตอนนี้วิธีการยังไม่มีใครรู้นะคะคือทุกคนก็กำลังเฝ้าติดตาม Metaverse เนี่ยตอนนี้เขาจะส่งอะไรออกมาส่งแอปพลิเคชันอะไรออกมาใหม่ๆหรือว่าอัปเดต Facebook อะไรใหม่ๆที่จะทำให้เราเข้าไปนะคะ ขายสินค้าหรือไปรีวิวไปไลฟ์สดไปทำอะไรให้มันเสมือนจริงใน Metaverse นะคะได้อย่างไรก็ควรที่จะต้องมีลิงก์ไลน์ธุรกิจของเรานะคะบ่นกับโค้ชต่ายนะคะว่าโค้ชต่ายคือแค่ดูแลเพจอันเดียวก็ลำบากแล้วทีนี้ต้องมาสร้างร้าน LINE Official Account อีกเหรอคะต้องมาทำกลุ่มอีกเหรอคะโค้ชต่ายบอกว่าต้องทำนะคะเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าถ้าเกิดว่า Facebook ปิดไปเนี่ยเรายังมี LINE Official Account เรายังมี LINE กลุ่มของเราอยู่นะคะซึ่ง ลูกค้าก็สามารถที่จะติดตามและ follow ร้านค้าของเราเข้ามาได้กลับมาได้แล้วเวลาที่คุณอัพสินค้าเนี่ยแนะนำแบบนี้เวลาที่คุณอัพสินค้าถ้าคุณลงสินค้าในเพจใช่ไหมคะคุณก็อย่าเพิ่งลบรูปคุณลงเพจปุ๊บคุณก็เอามาลงที่ไลน์กลุ่มด้วยนะคะอย่างของโค้ชต่ายเนี่ยโค้ชต่ายก็จะบอกแอดมินเลยนะคะว่า 1 ลงในไลน์กลุ่ม 2 ลงในเพจ 3 ลงใน LINE Official Account 4 ลงใน Shopee Lazada คือมันเป็นแพลตฟอร์มของเราคือเรามีร้านอยู่ตรงไหนคือคุณต้องเอาไปลงให้ครบเสร็จแล้วรายการนี้พอคุณลงครบเสร็จคุณลบออกเนี่ยมันก็ง่ายต่อการที่เราทำงานคือทำครั้งเดียวลงหลายๆแพลตฟอร์มแม้แต่แพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งหายไปร้านของเราก็ยังคงอยู่ที่การ Copy Link แต่ละลิงก์นะคะเพื่อมาวางตรงนี้เพื่อดึงลูกค้าเข้ามาในแชทของเราวิธีแรกนะคะคือการสร้างไลน์กลุ่มแบบ Open Chat ก่อนนะทุกคนหลายคนบอกว่าการสร้างไลน์กลุ่มแบบ Open Chat ทำอย่างไรนะคะโค้ชต่ายยังไม่เคยสอนไว้เนาะก็มาเริ่มกันเลยนะคะขั้นตอนแรกการสร้างไลน์กลุ่มแบบ Open Chat นะคะต้องเข้าไปที่ไลน์ส่วนตัวของคุณนะคะให้ติ๊กนะหารูปบ้านนะคะเขาเรียกว่าหน้าหลักนะเข้าไปแล้วหารูปบ้านด้านล่างเห็นไหมคะที่โค้ชต่ายทำสี่เหลี่ยมสีแดงๆไว้นะคะแล้วก็ให้หาคำว่ากลุ่มนะคะกลุ่มคุณก็ติ๊กเข้าไปเลย เมื่อคุณติ๊กเข้าไปในกลุ่มแล้วนะคะคุณก็จะเจอแบบนี้นะคะ จะมีกลุ่มอยู่2แบบด้วยกันอย่างที่โค้ชต่ายบอกนะคะก็คือกลุ่มแรกคือการสร้างกลุ่มปกตินะคะการสร้างกลุ่มเพิ่มเพื่อนอื่นๆของคุณอันนี้คือกลุ่มปกติหมายความว่าเขาจะจำกัดจำนวนสมาชิกในกลุ่มเขาจะให้มีสมาชิกได้แค่500คนแล้วก็สมาชิกในกลุ่มสามารถทักแชทหากันได้นะคะเพิ่มเพื่อนแล้วทักคุยกันได้อันที่2นะคะก็คือ Open Chat กัดนะ 5,000 คน 5,000 คนต่อกลุ่มนะคะ แล้วก็สมาชิกในกลุ่มไม่สามารถแอดกันเป็นเพื่อนได้นะคะ สามารถคุยกันได้แค่ในแชทเท่านั้นนะคะ วิธีการสร้างไลน์กลุ่มแบบ Open Chat คุณก็ติ๊กเข้าไปตรง Open Chat นะคะ ให้คุณเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ แล้วหาคำว่าสร้าง Open Chat นะคะ สร้าง Open Chat ให้กดเข้าไป ที่เราจะต้องทำนะคะ พอเรากดเข้าไปใน Open Chat 1 ใส่ชื่อในให้คนในกลุ่มเห็นนะคะ สมมุติว่าเราสร้างกลุ่มขึ้นมา เราอยากให้คนในกลุ่มเห็นว่าเราเนี่ยคือแอดมินโค้ชต่ายก็จะมีแอดมินนะคะ ในกลุ่มครอบครัวต่ายช็อปมีแอดมินอยู่ 4 คนด้วยการดูแลนะคะ ก็จะมีแอดมินหลักนะคะ แอดมินรอง แอดมิน1แอดมิน2แล้วแต่นะคะ เราก็ใส่ชื่อเขาพิมพ์ชื่อเข้าไป ซึ่งชื่อในกลุ่มกับชื่อไลน์ส่วนตัวของเราจะไม่เหมือนกันแล้วนะ สมมุตินะคะไลน์ส่วนตัวของโค้ชต่ายตั้งชื่อว่าคุณต่ายก็เวลาเข้าไปในกลุ่ม Open Chat โค้ชต่ายเปลี่ยนเป็น ต่ายช็อปแอดมินนะในกลุ่มเขาก็จะเห็นนะคะไลน์ของเราคือต่ายช็อปแอดมินนะคะนะก็จะเป็นเห็นแบบนี้ แล้วอันที่2ก็คือใส่รูปคนในกลุ่มให้คนในกลุ่มเห็น สมมตินะคะลายส่วนตัวของโค้ชต่ายเนี่ยใส่เป็นรูปโปรไฟล์ของโค้ชต่ายเองนะคะ แต่ในกลุ่มเนี่ยโค้ชต่ายอยากใส่เป็นรูป ต้นไม้รูปอะไรก็แล้วแต่ให้คนได้เห็นในนั้นว่า มันไม่ใช่ลายเรานะอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถเลือกรูปเข้าไปได้นะคะ เสร็จแล้วให้กดคำว่าเสร็จสิ้นนะคะ เสร็จสิ้นด้านบนเห็นไหมคะที่โค้ชต่ายทำแดงๆไว้ขึ้นไปด้านบนขวามือนะคะ จะมีคำว่าเสร็จสิ้นก็ให้กดเข้าคำว่าเสร็จสิ้นครอบครัวต่ายช็อปโค้ชต่ายเอามาอธิบาย เมื่อคุณได้กลุ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ โค้ชต่ายก็จะบอกเสมอๆว่าจัดร้านและเชิญสมาชิกเข้ากลุ่มนะคะ เวลาที่คุณอ่ะคือหลายคนนะคะจะแบบใจร้อนมากเลยเวลาสร้างกลุ่มเสร็จปึ้งเนี่ยคุณจะเชิญสมาชิกเข้ามาในกลุ่มก่อน แต่คุณยังไม่ได้จัดหน้าร้าน ถามสิคะว่า คุณเชิญเขามาเพื่ออะไร <laughs> นะหลายคนใจร้อนมาก 1. คุณสร้างกลุ่มเสร็จ คุณเอาสินค้าไปอัพก่อนนะคะ เติมสินค้าเข้าไปก่อน แล้วคุณค่อยเชิญสมาชิกเข้ามานะคะ ถ้าคุณไม่มีสินค้าให้เขาดู คุณเชิญเข้ามาเพื่ออะไรนะคะ ก็คือจัดร้านแล้วค่อยเชิญสมาชิกเข้ากลุ่ม ทีนี้เรามาดูวิธีการจัดร้านในกลุ่มกันนะคะ ที่โค้ชต่ายจะทำเสมอก็คือสร้างร้านค้าในโน้ตนะคะ ก็คือเอารูปภาพ เอาวิดีโอ เอารายละเอียดต่างๆ ไปลงในโน้ตนะคะ วิธีการ อัพสินค้าลงกลุ่มก็คือเข้าไปที่แท็บ3แท็บให้หาแท็บ3แท็บด้านบนขวามือนะคะ ติ๊กเข้าไปเลย หาคำว่าโน้ตนะคะโน้ตคุณก็ติ๊กเข้าไปที่โน้ตก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ ให้คุณหา ตัวบวกสีเขียวๆเห็นไหมคะลูกโค้ชต่ายทำลูกศรสีแดงตัวบวกสีเขียวๆด้านล่างเพื่อนะคะเพิ่มรูปภาพเพิ่มรายละเอียดเข้าไปนะคะอันเนี้ยคือคุณต้องทำเป็นประจำต้องมีการอัปเดตสินค้าทุกวันเสร็จแล้วคุณก็แชร์โน้ตนั้นน่ะมาในห้องแชทก็ได้นะคะเพื่อเป็นการว่าโอเคมีการอัปเดตสินค้าเพิ่มเติมใหม่นะมีการ follow สินค้าเพิ่มใหม่นะหรือนะคะคุณจะทำอย่างนี้อย่างของโค้ชต่ายเปิดให้ดูนะคะ กลุ่มครอบครัวต่ายช็อปของเรานะคะมีสินค้ามากกว่า 1,000 รายการทีนี้แต่ละรายการมันก็จะแตกแยกย่อยออกใช่ไหมคะหลายคนบอกพอเลื่อนโน้ตเลื่อนโน้ตเลื่อนโน้ตอย่างเงี้ย คือมันหาสินค้าไม่เจอโค้ชต่ายก็จะทำนะคะเป็นโพสต์เขาเรียกว่าโพสต์ประหยัดเวลาการค้นหานะคะเนี่ยเป็นวิดีโอบอกด้วยแล้วก็มีแฮชแท็กนะคะมีแฮชแท็กด้วยนะคะเป็นแฮชแท็กนะคะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ในครัวเรือนอุปกรณ์ออกกำลังกายนะคะกระเป๋าแฟชั่นกระเป๋าสะพายกระเป๋าเป้กระเป๋าสตางค์ชุดนอนนะคะสมุนไพรต้านไวรัสขนมนะคะรีวิวหรือว่าสินค้าที่มีการรับผลิตติดโลโก้ติดแบรนด์นะคะหรือว่าสินค้าพรีเมียมหรือสินค้าที่มีการรับสกรีนโลโก้ต่างๆนะคะโค้ชต่ายจะใส่แฮชแท็กไว้ให้หมดนะคะให้กับชิกลุ่มนะคะเวลาที่เขาเข้าไปหาสินค้าเขาก็จะได้กดแค่แฮชแท็กตรงนี้นะคะแล้วก็สามารถเลื่อนหาสินค้าได้เลยนั่นเองนะคะเพราะสินค้าของเรามันเยอะมากแล้วมันมีการอัปเดตใหม่ทุกวันนะคะเนี่ยนะนี่คือการประหยัดเวลานะคะคือโค้ชต่ายก็จะทำไว้และนะคะทำวิธีการนะคะเนี่ย เห็นไหมคะจะทำวิธีการดูรายละเอียดสินค้าทำวิธีการบอกให้สมาชิกกลุ่มเขาได้กดเข้าไปนะคะว่าเวลาวิธีการที่คุณจะเข้าไปดูรายละเอียดสินค้าทำแบบนี้นะให้ด้วยเสร็จแล้วนะคะถ้า Open Chat เนี่ยเราไม่สามารถคุยกันนะคะคือทักแชทหากันได้นะคะก็จะใส่นะคะเป็นสั่งซื้อสอบถามนะคะใส่ลิงก์เขาเรียกว่าใส่ลิงก์แอดมินนะคะไว้สำหรับรับออเดอร์นะคะแล้วก็ส่งไปในกลุ่มนะคะให้กับสมาชิกได้ทักแชทเข้ามานั่นเองนะคะเนี่ยนะอันนี้คือรายละเอียดนะคะ ของการสร้าง ร้านค้าแบบ Open Chat ปี้ลิงก์นะคะ Line Open Chat อย่างไรไปให้กับลูกค้านะคะหรือว่าเวลาที่เราตอบแชทแล้วเราจะเอาลิงก์ไปแปะให้คุณเข้าไปนะคะที่กลุ่มหาคำว่าเชิญนะคะเห็นไหมคะเชิญนะคะโค้ชต่ายทำวงกลมสีแดงๆไว้ให้ขึ้นมาแบบนี้เขาก็จะมีนะคะลิงก์ คัดลอกลิงก์นะคะคือเราจะเอาลิงก์นั้นไปแปะในแชทที่โค้ชต่ายเปิดตัวอย่างให้กับคุณดูใช่ไหมคะ อันที่2ค่ะหรือเราจะแชร์นะคะกลุ่มนี้ออกไปให้กับเพื่อนของเรานะสมมุติเราสร้างหน้าร้านเราเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เราจะทำการเชิญเพื่อนเข้ากลุ่มใช่ไหมเราก็ใช้วิธีการแชร์กลุ่มนี้ไปให้กับเพื่อนของเราที่มีในรายชื่อในไลน์ส่วนตัวของเรานั่นเองนะคะอันที่3คือเชิญเพื่อน อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะคือเชิญเพื่อนแล้วก็กดเชิญมันก็จะขึ้น list รายชื่อเพื่อนของเราที่มีอยู่ในมือถือของเราอันที่4ค่ะ QR code อันนี้ดีสำหรับนะคะคนที่มีหน้าร้านคุณมีสินค้าโชว์ใช่ไหมคะแล้วลูกค้าเนี่ยเวลาที่เขาไปเห็นหน้าสินค้าของคุณเขาถูกใจ1ชิ้นแล้วถ้าเกิดว่าเขาจะกลับมาซื้อซ้ำอีกนะคะเขาไม่ได้มีเวลาที่จะกลับมาตรงนี้แต่เขาสามารถติดตามร้านของคุณติดตามสินค้าของคุณได้โดยการที่เขายิง QR code นะคะคุณก็เชิญเขานะคะ ให้คุณเอา QR code ตรงนี้ปริ้นออกมานะคะปริ้นออกมาแล้วก็เอาไปตั้งไว้หน้าร้านหรือห้อยไว้เพื่อให้ลูกค้าได้สแกนนะคะแล้วก็เข้ากลุ่มกับคุณแล้วคุณก็มีการอัปเดตสินค้าใหม่ๆอัปเดตราคามีโปรโมชั่นอะไรคุณก็จัดให้กับลูกค้าของคุณเห็นไหมคะเนี่ยคือช่องทางการขายคือมันดีมากๆนี่โค้ชต่ายจะบอกวิธีการ Copy link ใช่ไหมคะเอาลิงก์นั้นไปวางในแชทก็คือให้กดคำว่าคัดลอกลิงก์นั่นเองคุณก็เอาลิงก์ที่ได้นะคะไปวางในแชทในตรงนี้เลยข้อ1เห็นไหมคะก็จะขึ้นเป็นลิงก์ เวลาที่คุณใส่ข้อความเนี่ยคุณก็ เคาะบรรทัดนะคะเขาเรียกเคาะบรรทัดหน่อยนึงเพราะว่าเราจะใส่ลิงก์หลายลิงก์ใช่ไหมคะเราก็อย่าให้มันติดกันมากคือจัดวางบรรทัดให้มันดูดีให้มันอ่านง่ายนะคะแล้วก็ไม่ติดกันเกินไปอันที่2คือ Copy Link Page วันนี้โค้ชต่ายจะไม่ได้สอนไปถึงการสร้างเพจนะใครที่ยังไม่มีเพจใครที่สร้างเพจไม่เป็นนะคะให้กลับไปย้อนนะคะใน You tube หรือว่าในเพจนี้ที่โค้ชต่ายสอนไว้เกี่ยวกับการเทคนิคการสร้างเพจวันนี้โค้ชต่ายจะตีต่างนะคะว่าคุณมีเพจเรียบร้อยแล้วแล้วเราจะ Copy Link Page นะคะเพื่อให้ลูกค้าได้กดเข้าไป Follow เพจเรา Facebook ส่วนตัวนะคะวิธีการ Copy Link Page นะคุณจะมีแอป3แอปที่โค้ชต่ายเคยสอนนะคะมี Facebook ส่วนตัวมี Facebook Business นะคะแล้วก็มีตัวจัดการโฆษณาอันนี้ Copy Link Page ให้เข้าไปที่ Facebook ส่วนตัวนะคะแล้วหาแท็บ3แท็บด้านบนขวามือนะคะแล้วกดเข้าไปจะเจอแบบนี้ให้คุณหาคำว่าเพจของคุณนะคะคุณมีกี่เพจเขาจะขึ้นอย่างของโค้ชต่ายมีกี่เพจก็จะขึ้นนะคะแล้วก็ติ๊กเข้าไปเพจที่คุณจะ Copy Link เอามาแปะต่ายนะคะจะ Copy Link เพจนี้นะคะก็คือเพจโค้ชต่ายขายส่งสินค้านำเข้าสินค้ากระแส ราคาโรงงานเข้าไปเสร็จแล้วนะคะให้เราเลื่อนด้านบนขวามือของเราเนี่ยให้เลื่อนมาจนสุดแล้วเจอคำว่าเพิ่มเติมให้เราคลิกเข้าไปนะคะตรงคำว่าเพิ่มเติมเจอหน้าตาแบบนี้ให้เราเลื่อนนะคะลงมาจนสุดแล้วหาคำว่าคัดลอกลิงก์ไปยังเพจนะคะเพราะ ตรงนี้จะคัดลอกลิงก์ทั้งเพจคือทั้งหน้าร้านของเราทั้งเพจไปให้ลูกค้าดูแต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่จะคัดลอกเฉพาะโพสต์นะคะโพสต์ที่เราโพสต์สินค้าเนี่ยมันก็จะคือเราก็กดจุด3จุดนะคะแล้วก็คัดลอกลิงก์อันนั้นมันจะไปแค่โพสต์แต่วิธีการเนี้ยคือคัดลอกทั้งหน้าร้านคือทั้งเพจของเราไปเลยนะคะก็กดคัดลอกไปเลยนะคะเสร็จแล้วก็ไปวางในข้อ2เห็นไหมคะแล้วก็พิมพ์ให้เขาเพิ่มเพจร้านเห็นไหมคะโค้ชต่ายก็เอาลิงก์เพจนั้นมาวางในข้อ2นั่นเองนะคะเวลาที่ลูกค้าทักแชทเข้ามาเขาอยากจะดูเพจของเราเพิ่มเขาก็กดเข้าไปเพราะบางคนเนี่ยเขาจะเห็นแค่วิดีโอนะคะหรือเห็นแค่โพสต์ของเราบางคนเขาก็ไม่ได้กดไปดูในเพจพอเขาเห็นรูปภาพเฮ้ยมันน่าสนใจเขาก็กดตึ๊กเข้ามามันมีข้อความเด้งราคาเท่าไหร่เราก็ตอบกลับไปเขาก็กดเข้ามา follow ต่อนั่นเองต่อไปนะคะ อันที่3นะคะก็คือลิงก์ไลน์ร้านหรือลิงก์ไลน์ธุรกิจของเรานั่นเองนะคะ ไม่ได้สอนวิธีการนะคะสร้างไลน์ธุรกิจนะเพราะอันนี้โค้ชต่ายมีอยู่แล้วจะสอนแค่วิธีการ Copy Link นะคะเดี๋ยววันหลังนะโค้ชต่ายจะมาสอนวิธีการเปิดหน้าร้าน LINE Official Account นะคะให้กับพวกเรากันวันนี้เอาวิธีการ Copy Link ไปก่อนนะคะสำหรับใครที่มีอยู่แล้วก็สามารถเอาไปทำได้เลยเดี๋ยว EP หน้าโค้ชต่ายมาสอนวิธีการสร้าง LINE Official Account นะคะแล้วก็ ใครนะคะที่อยากจะทำเต็มรูปแบบนะคะก็ ไปเรียนคอร์สนะคะออนไลน์นะคะโค้ชต่ายจับมือสร้างธุรกิจง่ายๆด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียวในคอร์สนั้นโค้ชต่ายสอนนะคะเปิด LINE Official Account ด้วยนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะวิธีการ Copy นะคะลิงก์ LINE Official Account แน่นอนเข้ามาในตรงนี้เลยนะคะตรงนี้คืออะไรคือหน้านะคะหน้าหลักของ LINE Official Account นะคะแล้วหาคำว่าเพิ่มเพื่อนใหม่เสร็จแล้วนะคะเราก็ไปคัดลอกลิงก์นะคะเขาจะมีนะมีไลน์มีอะไรก็ตามแต่วันนี้เรามาคัดลอกลิงก์เราก็กดเข้าไปเลยค่ะคัดลอกลิงก์นะคะ ก็จะมาตรงนี้เราก็กดตัวเขียวๆคัดลอกลิงก์ไปเลยนะคะเสร็จแล้วเราก็เอาลิงก์นั้นไปวางนะคะไปวางในข้อความที่เราเตรียมไว้ที่จะตอบลูกค้านะคะก็คือข้อความนี้ นะคะเป็นอันที่3นะคะเห็นไหมคะก็ไปวางแล้วเราก็พิมพ์ให้ด้วยว่าลิงก์ไลน์หรือลิงก์ร้านลิงก์อะไรก็ว่าไปนะคะแล้วก็อันสุดท้ายเบอร์โทรนะคะที่จะสามารถให้ลูกค้าโทรติดต่อเราได้เวลาที่มีความต้องการสินค้าด่วนนะคะคือคุณเข้าใจไหมว่าคือเวลาที่เราอยากจะได้สินค้าอย่างของโค้ชต่ายเนี่ยเวลาที่เราโค้ชต่ายจะสั่งสินค้าสั่งเยอะ สั่งจำนวนเยอะเนี่ยเราต้องการความมั่นใจนะคะว่าร้านเนี่ยสามารถส่งสินค้าให้เราได้จริงนะร้านเนี่ยคือสามารถให้เราได้ทันเวลานะ ตามความต้องการของลูกค้าเรานะคะแล้วก็มีความมั่นใจเบอร์โทรสำคัญที่สุดนะคะโค้ชต่ายจะดิ่งโทรเลยนะถ้าเป็นโค้ชต่ายนะคะแต่ถ้าคนอื่นไม่รู้นะคะแต่ลูกค้าส่วนมากก็เจ้าใหญ่ๆนะคะที่ เขาสั่งจำนวนเยอะเขาก็โทรมานะคะเขาก็โทรมานะ แต่ว่าเจ้าที่แบบเขาต้องการที่จะติดตามเราก่อนดูเราก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เข้าไปติดตามเราหลายๆช่องทางที่เราทำขึ้นมานะคะใครนะคะที่อยากจะได้ สูตรลับนะคะยิงแอดด้วยมือถืองบน้อยตรงกลุ่มเป้าหมายนะคะเอาไปเป็นคู่มือในการที่คุณนะคะสามารถที่จะซื้อโฆษณาผ่านมือถือนะคะแพลตฟอร์มมือถือง่ายๆนะคะสร้างรายได้วันนี้คือหลายคนเข้ามาเล่น Facebook กันเยอะมากถ้าเกิดวันนี้เราไม่ได้นำส่งโฆษณาออกไปเนี่ยคือมันเสียโอกาสมากๆนะคะกับการทำธุรกิจแล้วมันจะโตช้ามากคุณควรที่จะซื้อโฆษณาควบคู่กันด้วยนะคะก็มี Ebook ตรงนี้นะคะเล่มละ490 บาทเท่านั้นเองถูกมากๆเลยนะคะกับความรู้ที่คุณเอาไปสร้างรายได้ได้เลยนะคะแล้วก็ใครนะคะที่ อยากจะย้ายธุรกิจมาอยู่ในมือถือนะคะมีหน้าร้านอยากจะย้ายสินค้ามาไว้ในมือถือคอร์สนี้ก็เหมาะกับคุณใครที่ไม่มีหน้าร้านนะคะอยากจะทำธุรกิจอยากจะเป็นเจ้าของกิจการนะคะบนโลกออนไลน์นะคะคอร์สนี้ก็เหมาะกับคุณนะคะสำหรับคอร์สจับมือสร้างธุรกิจง่ายๆด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียวนะคะคือคอร์สเนี้ยโค้ชต่ายสอนไว้นะแพลตฟอร์มนะคะต่างๆในการสร้างธุรกิจของคุณไม่ว่าจะเป็นการสร้างหน้าร้านบน LINE นะคะ LINE Official Account นะคะหรือว่าการสร้างเพจการซื้อโฆษณานะคะหรือแม้แต่ความเข้าใจนะคะในโลกธุรกิจยุคใหม่ต่างๆนานาอยู่ในคอร์สนี้ค่ะคอร์สแค่ 4,900 บาทเท่านั้นนะคะใครสนใจก็ทักแชทเพจไปได้เลยนะคะหรือว่าติดต่อแอดมินไปได้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่บอกว่าวันนี้เรียนออนไลน์นะคะหรือว่าได้ความรู้จากโค้ชต่ายมาเนี่ยเอาไปทำเนี่ยมันเกิดผลลัพธ์นะแต่อยากจะต่อยอดอยากจะให้มันได้ผลลัพธ์มากผลลัพธ์ปังกว่านี้นะคะโค้ชต่ายก็มีนะคะBusiness Mentor นะคะ EP หน้าเนาะโค้ชต่ายจะนำความรู้ดีๆมาแบ่งปันพวกเรากันค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ